รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบ มีปลานิล1ตัว น้ำปลา น้ำตาล มะนาว พริก กระเทียม ผักกาด ใบสะระแหน่ แครอท ตะไคร้ และผักชีค่ะ
วิธีล้างปลานะคะ ให้นำเกลือมาถูกับตัวปลาให้ทั่ว แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดประมาณ 2-3 รอบค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นำผักที่เราเตรียมไว้มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมีเป็นพริกกระเทียม ผักชีค่ะ ใบสะระแหน่ แล้วก็เป็นผักกาดค่ะ
ต่อมาเราจะมาหั่นมะนาวนะคะ อันนี้หั่นเอาไว้บีบเพื่อปรุงรสค่ะ อันนี้ก็จะหั่นเป็นแว่นเอาไว้ตกแต่งจาน แล้วหลังจากนั้นก็มาซอยกระเทียมค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการนำตะไคร้ยัดใส่ที่ท้องปลา และจัดเรียงผักกาดและปลาลงในถาดเพื่อนำไปนึ่งค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการทำน้ำราดนะคะ เริ่มจากใส่รากผักชีลงไป ตามด้วยน้ำมะนาว 5 ช้อนโต๊ะ และน้ำปลาอีก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่พริกและกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไป และส่วนสุดท้ายใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนชาค่ะ หรือปรุงรสตามชอบ
และสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตกแต่งจานค่ะ ให้นำน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้มาราดบนตัวปลาให้ทั่วนะคะ และหลังจากนั้นเราจะตกแต่งตัวปลาด้วยมะนาวหั่นแว่นที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็โรยผักชีกับใบสะระแหน่ตามชอบได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ